ชิมดิ
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
ส้มตำดิตาบอดเหรอ
โอเคมา
อร่อยปะ
เฮ้ย ใช้ได้เนี่ย
<laughs> แน่นอน
มีฝีมือขึ้นนะเนี่ยแอบฝึกมาไหม
ค่ะแน่นอน
เดี๋ยวนี่ ส้มตำที่อร่อยอร่อยต้องกินกับคอหมูย่างที่อร่อยอร่อยของฉันเนี่ย มันน้อยไปปะ
ไม่พอดีละ
ไง
สุดอะ
อึ้งนะเนี่ย อึ้งนะ
อึ้งบ้าเลยวะ
จอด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  ยุ้ย ป้าว่าไม่เอาแล้วนะไอ้ร้านที่พัทยาเลยนั่นน่ะค่าเช่าก็แพงทำเลก็ไม่ดีอากาศก็ร้อนอารมณ์เสีย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยุ้ยพาไปดูที่อื่นก็ได้มีที่เลือกเยอะแยะเลยค่ะ
เอ๊ะเธอนี่ฟังภาษาคนไม่ออกหรือไงบอกว่าไม่เอาอะ
ฟังออกค่ะ คือที่ไม่เอาหมายถึงร้านใช่ไหมคะแต่ว่า หนู
เธอ อ๋อเธอนี่ยิ่งไม่เอาใหญ่เลยนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยลูกฉัน เขาไม่ชอบเธออะนะอย่าว่าแต่ลูกไม่ชอบเลยตัวฉันเองยังไม่ชอบเธอเลยนะเพราะฉะนั้นเชิญเธอเนี่ยไปที่ชอบที่ชอบเลยไป
ค่ะ หนูจะไปที่ชอบที่ชอบค่ะ แต่ว่าหนูชอบที่นี่
นะ นี่ไปชอบที่อื่นเลยนะที่ไม่ใช่ที่นี่อ่ะเข้าใจไหม นี่นอกจากฉันไม่ชอบเธอแล้วนะฉันยังไม่ชอบรถเธอด้วยรถบ้าอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับเล่
มีค่าแค่ ฝุ่นละอองแค่ฝุ่นละอองที่ล่องลอยไป ไม่ว่าจะเกิดอะไร เขาก็ไม่หันมามอง น้ำตาที่ต้องเสียไป ไม่มีค่าเลยรับรองเขาก็แค่มองผ่านๆแค่นั้น
นี่อะไรกันเนี่ยอะไรฮะ นี่แม่บอกแล้วไงห้ามมาคุยบ้านเนี้ยฮะไปเดี๋ยวนี้เลยนะตะวันเธอก็เหมือนกันนะห้ามมาคุยกับลูกชายฉัน
แม่ไม่เห็นเป็นไรเลยแค่คุยกันแค่นี้
เอ๊ะแม่บอกไปก็ไปสิไปเร็วๆนี่แม่ห่างไม่ได้เลยนะ
นี่นางรถ
คะ
จะมาเฝ้าฉันหรือจะมาเข้าสิงฉันเนี่ย
เจ๊ก็ ผีอะไรอ่ะจะสวยขนาดนี้
นี่นางรถ
คะ
ต่อไปเนี่ยเราจะทำมาหากินอะไรกันล่ะ
เจ๊
ฉันก็ตำส้มตำเป็นอย่างเดียวซะด้วยสิ โอ้ย
โอ๊ย ขอโทษค่ะเจ๊ เจ๊ครับ ถึงเวลาแล้วนะคะ เจ๊ต้องสละสาก หนูจะได้ตำแทนค่ะ
นางโรส
ค่ะ
ก็มีแกคนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่จริงใจกับฉัน ขอบใจมากนะ แกจะยิ้มทำไมเนี่ย
ร้องไห้ค่ะ
แกสงสารฉันเหรอ
ไอ้บอส เก็บร้านเร็ว
ครับเจ๊
ร้านนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีแขกไงก็เลยเก็บร้านเร็วเร็วไอ้ร้านเราเนี่ยนะลูกค้ามันเยอะไงก็เลยต้องเก็บร้านช้าหน่อย นางสาร
เฮ้ย เจ๊เป็นไรปะเนี่ย เจ๊เป็นไรปะเนี่ยไหนดีพาเจ๊ไปไหนดีเนี่ย
ฮะ อ๋อไปดีมา ถีบเลยไปโรงพยาบาลสิโอ๊ย
ไปโรงพยาบาล เจ๊ดูค่อยๆนะเจ๊แขนเป็นไรปะเนี่ยเจ๊
เดี๋ยวแขนโอ้แขนลงเต็มๆเลยอะโอ้ไปเลย
ไปเจ๊ เอาสากไปฝากหมอไหมเจ๊
ฮัลโหลว่าน เอ้ยงานเข้าแล้วว่ะ
ขอโทษนะครับคนไข้ที่ชื่อปวีณาครับที่เจ็บข้อมือเข้ามาอยู่ห้องไหนครับ
มากับแฟนเหรอ พินบีบียังไม่ได้เลยนะ ห้อง305ค่ะ
305
เจ๊ จะให้จองวัดไหนอ่ะ
อีนี่แช่งฉันเหรอ ฉันเป็นแค่มือฉันไม่ได้บายพาสหัวใจนะ
ค่ะ
แม่จริงๆเลย
มันต้องนอนเตียงนี้ด้วยนะ เตียงอื่นว่างก็ตั้งเยอะแยะ
นี่นางวี แกไปโดนอะไรมาทำไมสภาพแกแย่ขนาดนี้
อุบัติเหตุ เน่มันจะกัดใช่ไหมเนี่ยฮะแกไม่ได้คลุกข้าวให้มันกินเหรอ
แน่ หยุด
เป็นได้หลายอย่างเนาะ คุณบุรุษพยาบาลคะรบกวนหน่อยค่ะช่วยเอาหัวเตียงขึ้นให้หน่อยได้ไหมคะรบกวนหน่อยนะคะ เอาให้สูงหัวเตียงนู้นนะคะ
นิดหน่อยแล้วไม่ได้ฉันนะมึง
ค่ะ
พอแล้ว
เดี๋ยวค่ะ ทำไมมันมีน้ำเกลือฉันไม่มีอะคะ ขอน้ำเกลือด้วยได้ไหมคะ
น้อยหน้านิดหน่อยก็ไม่ได้
มันไปยืนฝั่งนู้นได้ไหมวะ เดี๋ยวยางมาโดน
เด็กๆ มาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย
ยังไม่ตาย
เดินมาอย่างก็จ่าฝูง อ่ะ เจ้าว่าน นี่ ไม่บอกแล้วไง ว่าอย่าไปยุ่งกับพวกมันอ่ะฮะ
พอเหอะแม่ แม่ ผมถามจริงๆเหอะ แม่มีเรื่องอะไรเนี่ยที่โกรธกับป้าดาเขานักหนาเนี่ย
เออ อย่างที่ลูกมันถามก็ถูก นี่นางวีตกลงแกจะเล่าหรือไม่เล่าแกไม่เล่าฉันเล่าเองนะ คือมันอย่างนี้ลูกตอนสมัยที่ ป้ากับแม่เองเป็นสาวเนี่ยก็ เป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยอะ สัญญาว่าจะเปิดร้านอาหารด้วยกัน แล้วก็ไปชอบผู้ชายคนเดียวกัน เป็นพ่อค้าส้มตำหล่อมากอ่ะ แล้วก็ตำเนี่ยโอ้โหตำถี่มากอ่ะป้าชอบ
หล่อมากอุ้ยตำเก่ง ทีอุ้ยเก่งมากโอ้
ไหน
เจ็บลืมตัว
acting เยอะไง acting เยอะ
นึกถึงภาพเว้ย
แล้วก็ ป้ากับแม่เองก็เลยแข่งกันทำอาหาร ให้ผู้ชายชิมไงลูกว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
แต่ด้วยความที่แม่กับนางดาเนี่ยนะ ทำอาหารด้วยกันมานานไงลูกฝีมือรสชาติมันก็เลยไปเหมือนกันไง ไอ้พ่อค้าส้มตำนั้นก็เลยชิมแล้วมันก็เลยไม่รู้จะเลือกใครไง แล้วไงหายหัวไปเลยลูก
นี่
อะไร
อีดำหายอะไรฉันได้ข่าวว่ามันประโยชน์แกไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่อีอ้วนฉันได้ข่าวไม่อยู่แกต่างหากแหละฮะโธ่อย่ามาแหมอย่ามาพูดนะ อ๋อ นี่พอมันไปอยู่กับแกปุ๊บแล้วมันก็ทิ้งแกใช่ไหมแล้วแกก็เลยไปมีผัวฝรั่งไงใช่ไหมโธ่พอฉันรู้ว่าแกมีผัวฝรั่งปุ๊บแค่นั้นแหละฉันถึงเนี่ยไปเริ่มคบกับพ่อเจ้าว่านเขาโธ่
นี่แหละนะ แกในนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแกเคยมีบ้างไหมจะถามฉันสักคำหนึ่งอะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วแกไม่ถามฉันบ้างล่ะโถ่เอ้ย
ฉันน่ะอยากจะคุยกับแกจะตายฉันจะคุยกับแกทีไรแกเป็นอะไรฮะเชิด5เชิด10แกจะเชิดไปถึงไหน
ฉันชอบดูหนังเชิดทรงสีเว้ย
กูว่าแล้ว
โถ่เอ้ยแกก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วแกเคยคิดจะถามฉันบ้างไหม ว่าทำไมเนี่ยฉันยังทำมาหากินอยู่ตรงนี้ทำไมฉันไม่ไปที่อื่น ทั้งที่ฉันก็ขายไม่ดีขายสู้แกไม่ได้ แต่ที่ฉันไม่ไปเนี่ยก็เพราะว่า ตลอดชีวิตฉันเนี่ย ฉันก็มีเพื่อนเขาอยู่แค่คนเดียวก็คือแกนั่นแหละ
ฉันก็รู้นะ ว่าแกรักฉัน นี่นางวี ฉันก็รักแกนะ
ฉันขอโทษแกนะดา มองฉันทำไมเนี่ย
ก็ เพื่อน เรารักนายว่ะ
นี่นางดา แกคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
คิดสิ
คิดอะไร
แกยังจำไม่นี่ได้ไหมอะ ที่สูตรน้ำตกที่คิดด้วยกันไง
เออจนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครไปทำเลยเนาะ แล้วทำไมแกไม่ไปทำอ่ะ
โอ้โหทำไมแกไม่เอาไปทำ แกถามฉันเหรอ
เออ
ถ้าฉันเอาไปทำนะแกไม่เชือดคอฉันตายเหรอ
โอ้มีคอให้เชือดด้วยเหรอ
ตลกละตลกละ แหมแค่เรื่องผู้ชายแกยังโกรธฉันเป็น20 ปีเลย แกจำสัญญาของเราได้ปะล่ะ แกยังอยากทำความฝันของเราให้เป็นจริงปะ
อือฮึ นี่อย่าตำมันถี่มาก รักษาหายมาเดี๋ยวก็
ไอ้นี่เนี่ยบอกกี่ครั้งแล้วห้ามเรียกป้าเนี่ย แหม ให้เรียกว่าไง
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
อร่อยไหมคะ หนูไม่เชื่อหนูชิมก่อน
โอ้ยไม่ยอมจะพูดจา
อร่อยจริงด้วยค่ะ อาจารย์กินให้อร่อยเลยนะคะกินผู้ชายให้อร่อยเลยนะคะ กินไก่กินไก่ให้อร่อยค่ะ
กินอะไรวันนี้
เธอก็เสือฉันก็สิง
แต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรจะพูดดี
ๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
ๆจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
โอ้ย ขอโทษครับ
ไอ้ นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เออ แต่ก็คุ้นๆนะครับ แต่ถึงเราไม่รู้จักกัน เราก็รู้จักกันแล้วนี่ครับ
นั่นน่ะสิ
แล้วชื่ออะไรครับ จุลี ชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ทีครับ หรือที่รักก็ได้ครับ
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
อยากรู้ว่าร้านนั้นน่ะนะ